ตอนนี้นักเรียนมีคำศัพท์อยู่ในถ้วยอยู่ในตะกร้าของตัวเองนะคะครูจะสุ่ม เวลาครูสุ่มเนี่ยถ้า ครูสุ่มได้คำไหนให้นักเรียนหยิบคำนั้นใครหยิบได้ไวคนนั้นจะได้คะแนนนะคะดังนั้นสมาชิก หนึ่งคนจะต้องทำใส่คะแนนถ้าได้คะแนนนะใครยังไม่ได้ใบถ้าไม่ได้คะแนนไม่ต้องเขียนนะคะถ้าไม่ได้คะแนนไม่ต้องเขียนเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเขียนค่ะชื่อเขียนทีหลังถือไว้ ก่อนอ้าวใบคะแนนค่ะถ้าได้คะแนนเขียนถ้าไม่ได้คะแนนเราจะไม่เขียนนะ คะอ้าวสุ่มคำแรก
เอามันอยู่คำแรก ไปอ่ะ
อ้าวคำว่า เพิกเฉย อ้าวใครได้เพิกเฉยยกมือ อ้าวไหนโชว์หน่อยเพิกเฉยอ้าวถูกต้อง1คะแนนเขียนไปเขียนช่องหลังค่ะ เขียนช่องหลัง เขียนช่องหลังค่ะเขียนช่องหลังค่ะ1คะแนนเขียนเลข1
เย่ได้แล้ว
อ่านว่าอะไรคะคำนี้ อ่านว่าอะไรคะ พอเอกอเพิกสอเอยอเฉย เพิกเฉยต่อไปคำต่อไปใครได้ทีหลังใครได้ทีหลังต้องได้คนแรกต้องได้คนแรก ต่อไปค่ะต้องหาได้คนแรกถึงจะได้คะแนนค่ะ คำที่สอง ดูต้องได้คนแรกเท่านั้นค่ะ คำว่า อ่านว่าอะไรเดินดำยังไงอ่ะอ่านว่าอะไร ดำเนินเอาดำเนิน ใครเจอก่อนบอกยกมือ ดำเนินมีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มีเปลี่ยนไม่มีเปลี่ยน ไม่มีเปลี่ยน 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 คำว่า คำว่า คำว่าเหินหอเอินหอเหิน มีได้1คะแนนเขียนคะแนนไว้ข้างหลังค่ะ ใบค่ะ ได้ก่อนค่ะใบได้ยังคะ เขียนไว้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง1คะแนนเมื่อกี้ข้างหน้านะบิงโกต่อไป
ไม่มี
ต่อไปค่ะต้องให้คนแรกค่ะขออีกรอบ
เดี๋ยวว่าสี
ต้องได้คนแรกค่ะขอคนแรก
เดิน
อ่านว่าอะไร
ก็
กอเออดอเกิดเอาได้คะแนน
ไม่มี
มีแต่เราหาไม่ทัน
แล้วก็ยากเอา
ต่อไป
โต๊ะได้ไหม
แล้วแต่ เธอทำยังไงก็เรื่องของเธอเราได้หมด คำว่า
เบิกบาน
เบิกบาน
ลูกครับ
คนนี้ก็เล่นก่อนคนนี้ก็เล่นก่อน เขียนข้างหลังลูกเขียนข้างหลังเขียนข้างหลัง
ไม่ทันเลยครับ
ต้องการคนแรกเขียนข้างหลังนะคะอันนี้มัน word wall เขียนข้างหลังอ้าวขออีกคำสุดท้าย คำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วหมดเวลาแล้วค่ะคำสุดท้ายแล้ว คำว่า
เบิกบาน
คำว่า
เฉย
ไหน คำนี้ค่ะ
โ
คนนี้ คำว่า
เจ๊ครับเจ๊ครับ
รอ ก่อเลิกเอาช่วยหน่อยช่วยคำหนึ่งช่วยคำหนึ่ง ช่วยคำหนึ่งสองคนนี้ไวนะแต่ว่าคำศัพท์ไม่ใช่
เฉยชายไม่ใช่
คำว่า อุ้ยเราเจอแล้วคำนี้ คนไวนี่ไวกว่าเขินอ่านว่า ขอเออนอเขินโอเคเดี๋ยวเราค่อยเล่นต่อว่างๆ
ไม่ได้
ได้จุดหนึ่งค่ะเอาใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยใส่ตะกร้าไว้ก่อน ใบคะแนนใส่ตะกร้าไว้
ไม่ได้
เอาใบคะแนนเขียนชื่อไว้เขียนชื่อไว้ด้วยเขียนชื่อสมาชิกไว้ด้วยค่ะ เขียนชื่อสมาชิกไว้
คุยเล่นเขียนอะไร
เขียนชื่อสองคนค่ะชื่ออย่างเดียวชื่ออย่างเดียว สรุปว่าวันนี้เราเรียนคำที่ผสมด้วย